พูดถึงแคมเปญพิเศษนี้หน่อย
อ่ะ
คุณนิกกี้
คุณ ลุยเลย
คุณนิกกี้
วันนี้เป็นงานแถลงข่าวครับพี่
ครับ
ช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี 2 ครับครับผม
นี่
ปีที่แล้วเนี่ยเราพาน้องๆนักฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัย
ครับ
ปีที่แล้วทั้งประเทศเนี่ยแข่งกัน 20 ทีม
อย่าใช้คำว่าเราใช้คำว่าคุณคนเดียว
มีผมแล้วก็มีพี่สเตฟานพาน้องๆไปปีที่แล้วใน 20 ทีมพาไปอังกฤษ
ครับ
ปีนี้
หนึ่งทีมที่ได้แชมป์
ถูกต้องปีนี้มากขึ้นกว่าเดิม 24 ทีมพี่
แล้วปีนี้คุณไปอีกไหม
ไปอีกครับผมไปทุกปีครับ
ไม่คิดจะปล่อยให้คนอื่นไปบ้าง
ผมพูดออกสื่อแล้วครับ ผมพูดออกสื่อแล้วครับผมไปครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องบอยอยากไปเดี๋ยวพี่ฝากให้
เฮ้ยน้องบอย
สวัสดีพี่เขาอยาก
ถ้าน้องบอยอยากแจ้งเกิดทางโลกออนไลน์เดี๋ยวพี่ฝากให้
พี่นิกกี้ครับฝากบอกแม่แป๋มให้ด้วยครับ
แกล้ง
อย่างพี่สเตฟานนะเรียกว่ามันพิเศษยังไงบ้างครับกับกิจกรรมนี้กับแคมเปญนี้
คือการแข่งขัน ถ้วยอย่างอื่นก็ดีแต่ว่าส่วนมากก็แข่งขันได้ถ้วยได้เหรียญใช่ไหมแต่อันนี้คือได้ประสบการณ์ที่แบบว่าหาซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาจะได้ไปเตะกับนักบอลอังกฤษจริงๆที่เขาพวกนี้คือ step เดียวกันจริงๆเขาเกือบอาชีพแล้วอ่ะเขาเป็นเยาวชนแล้วอ่ะจริงๆมีสัญญาแล้วด้วยจะเรียกอาชีพยังได้เลยเพราะฉะนั้นผมว่าจุดนี้ทำให้เขามีเป้าหมายว่าเขาจะได้เล็งถึงและรู้ว่าเขาต้องทำอะไร
ครับเรียกว่าน้องๆก็ฟิตกันเต็มที่เลยใช่ไหมฮะแต่ละทีมที่จะแข่งปีนี้เอง
โอ้24 ทีมผมว่าน่าจะสนุกอ่ะเพราะปีแล้วเราไปดูรอบชิงก็สนุกนะ
ใช่ครับพี่
แต่ปีนี้ก็คือฟาดแข่งกับน้องแชมป์ปีที่แล้วใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างฮะเรียกว่า ฉิวเฉียดกันเลย
เรียกว่าเป็นไง
พี่เกตยิงประตูด้วยพี่เกต
คือจริงๆถ้าน้องเขาไม่ออมให้เราน่าจะโดนหนักอยู่
ใช่
เพราะนี่บอกว่าประตูเราเนี่ยประตูน้ำเลยนะ
ไอ้แจ็ค
ตรงเป็น
ตุง
ไอ้นี่ก็ไปฟาดแข้งนะฟาดแข้งกับไอ้แจ็คเตะกันเองเมื่อกี้
วิ่งมาแย่งบอลลูกเดียวกัน
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาต่อให้เราเพราะว่าตัวเราก็ส่งไปเยอะกว่าด้วย
ใช่
ใช่เมื่อกี้ขี้โกง
เล่นเยอะกว่า
ขี้โกงตัวผู้เล่นแล้วใช่
โกงน่าจะโกง2ตัวพี่
โกงสองตัว
ขี้โกงแต่ตัวผู้เล่น
มีคนเราใส่ลงไปหมดเลยเมื่อกี้
ใช่แต่เราก็เห็นน้องๆแบบว่าปีที่แล้วเมื่อกี้ถามเขามามีน้อง2-3 คนที่ได้ไปเมื่อปีที่แล้วและปีนี้ก็เป็นแบบรุ่นใหม่ๆขึ้นมาใช่
ครับผม
แต่ปีนี้เองเชียร์ มหาวิทยาลัยไหน
คือจริงๆมหาลัยที่ผมเรียนผมอยู่ม.รังสิตแต่ว่าไม่ได้มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้แต่ว่าในความรู้สึกผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบเหมือนมันยิ่งกว่าถ้วยรางวัลนะมันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่ดีที่ทำให้น้องเขาแบบว่ามีแรงผลักดันที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตต่อไป
ใช่
ใช่
ผมว่าจริงๆเป้าหมายหลักๆก็คือของทัวร์นาเมนต์นี้คือการที่น้องๆได้รางวัลที่ มีมูลค่ามหาศาลที่พี่เซฟานบอกคือเป็นประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งครั้งเดียวของเขาก็ได้เนี่ยที่ได้ไปที่เลสเตอร์ไปฝึกซ้อมกับโค้ชเลสเตอร์ไปเล่นกับทีมเยาวชนU21ของเลสเตอร์ไปดูเลสเตอร์ในแข่งในสนาม King Power Stadium แล้วก็แม้กระทั่งการได้ meet and greet กับนักเตะ King Power นักเตะเลสเตอร์จริงๆด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากผมว่าอันเนี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องๆทุกๆทีม 24 ทีมเนี่ยพยายามที่แข่งขันกันเพื่อที่จะดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้เป็นแชมป์ให้ได้มากที่สุดเนี่ยซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อการแข่งขันของฟุตบอลไทยด้วยมันก็ต้องรอด้วยพวกนี้ก็จะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยต่อไปในข้างหน้าด้วย
อย่างพี่บอยนี่
ครับ
มหาลัยไหนที่ในดวงใจ
ความจริงก็เชียร์ทุกทีมนะแต่ว่าผมมาเป็นศิษย์เก่าจุฬาก็เชียร์จุฬาเป็นหลักก่อน
เฮ้ยศิษย์เก่าจุฬา
แต่ว่าความจริงแล้วก็เชียร์ทุกทีมความจริงแล้วคืออย่างที่บอกแคมเปญเนี้ยมันดีมันแบบน่าส่งเสริมมากๆแล้วต้องแบบขอบคุณทางน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยครับ
ใช่ครับ
การที่จะส่งเสริมแบบนักกีฬาให้ไประดับโลกได้เอกชนก็ต้องมีส่วนร่วมผลักดันตรงนี้แหละ
ใช่
นี่
นะฮะตรงนี้
พูดได้ดีครับ
ใช่
พูดดีมาก
ก็ความจริงแล้วก็คุณ
ช้างอยู่เคียงข้างคอบอลไทยตลอดมา
ใช่ครับ
แล้วคุณอะคุณแก๊งเพื่อนสี
ไม่งั้นหลุดนะไม่งั้นหลุดนะ
ผมอยู่แก๊งเพื่อนสีคุณ
ถ้าคุณก็พูดกันดีแล้วนะครับเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็นเด็กเก่าจุฬา
อ่า
ใช่ครับ
ก็เลยเชียร์จุฬา
ครับ
ผมมีแฟนเก่าอยู่จุฬา
ครับ
เชียร์จุฬากันครับ
แล้วผมไหมแก้แก้แก้อันนี้แก้อันนี้แก้อันนี้แก้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าข่าวเข้าเลยนะ
แก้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 เดียวเดียว
เดี๋ยวเดียวเลยเดียวเลยเดี๋ยวต่อเลยมีเรื่องเล่าแน่นอน
ไม่ทันละไม่ทันละ
เห็นเขาพูดจริงจังไงไม่อยากให้จริงจังกันมาก
แต่ที่กองเชียร์อยู่เหมือนกันนะเขาคอยเออเออเดียวนะ
ดูแน่
โอเค
สุดท้ายอยากให้ฝากแคมเปญพิเศษที่ให้ติดตาม
พี่ฟ้าลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
ก็จริงๆ ฝากแคมเปญช้าง U-Champion Cup ซีซั่น2ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่ช้างเขาทำแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นผลมากแต่คืออนาคต 5 ปี 10 ปีผมบอกเลยว่าเราจะได้เห็นผลเพราะว่านักเตะพวกนี้อนาคตทีมชาติเลย
ครับถูกต้องครับพี่
ฝากไว้ด้วยครับ เพราะว่ายังไงก็ตาม ตอนที่เขาไปเขาคุยภาษาอังกฤษกับพวกนั้นไม่รู้เรื่องนะ แต่ภาษาฟุตบอลยังไงก็ได้ครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ
สุดยอดเยี่ยมมากครับผมลงสวยลงสวย
เดี๋ยวปีนี้ไม่ได้ไป
ขอบคุณครับ